สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่ฟังดูเอ่อเหมือนพล็อตหนังเลยนะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นจริงในบ้านเราครับ เราได้ข้อมูลมาจากเพจทนายคู่คิดปรึกษาปัญหากฎหมาย เขาตั้งคำถามไว้น่าสนใจมากว่าไอ้เรื่องที่ได้ยินกันมาว่า ต่างด้าวสวมสิทธิ์บัตรประชาชนแทนคนตายเนี่ย เอ๊ะมันมีจริงเหรอ หรือเป็นแค่เรื่องเล่ากันปากต่อปาก วันนี้เราจะมาลองดูกันครับว่าเรื่องนี้มันเป็นมาอย่างไงกันแน่ ใครทำทำยังไง ผิดกฎหมายไหม แล้วทำไมเขาถึงบอกว่ามันร้ายแรงขนาดเอ่อเรียกว่าบ่อนทำลายชาติได้เลย
ค่ะ ถ้าตอบตามข้อมูลที่เรามีนะคะ ต้องบอกว่าชัดเจนเลยค่ะว่ามีจริง แล้วก็น่าน่าตกใจเหมือนกันนะ คือมันไม่ใช่เรื่องเพิ่งเกิดด้วยค่ะ ศาลไทยนี่เคยตัดสินคดีทำนองนี้มาแล้วเออหลายครั้งเลยนะคะ แสดงว่าปัญหามันก็มีอยู่จริง แล้วก็อาจจะฝังรากอยู่พอสมควรเลยค่ะ
โอ้โห จริงเหรอครับเนี่ย ไม่ใช่แค่ข่าวลือจริง ๆ ด้วย ตอนแรกผมนึกว่าเป็นแค่เรื่องเอ่อคนพูดกันไปเรื่อย หรือแบบแต่งเรื่องกันสนุกสนุกซะอีก แสดงว่ามันมีเคสจริงมีการดำเนินคดีกันแล้วจริงๆเอ่องั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เล่นๆแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เล่น ๆ เลย แหล่งข้อมูลที่เราดูมายืนยันชัดเจนค่ะว่าไม่ใช่เรื่องแต่งแล้วก็มีตัวอย่างคดีมายืนยันด้วย อย่างเช่นเอ่อศาลอาญาก็เคยลงโทษชาวต่างด้าวนะคะ ที่ไปแจ้งข้อมูลเท็จกับเจ้าหน้าที่ เพื่อจะเอ่อเพื่อจะเอาสัญชาติไทยนะคะ หรืออีกเคสหนึ่งที่ศาลปกครองเคยสั่งเพิกถอนบัตรประชาชนไปเลย เพราะว่าได้มาแบบไม่ถูกต้องเป็นการไปสวมสิทธิ์คนอื่นเขามา อย่างคดีหนึ่งที่เอ่อเคยเป็นข่าวอยู่พักหนึ่งเลย กรณีชื่อนายวีระชัยคำไพประพันธกุลนะคะ อันนั้นพอตรวจสอบย้อนไปก็เจอว่าเออคนในบัตรกับตัวจริง ๆ มันไม่ใช่คนเดียวกัน
อ๋อ เหมือนจะคุ้นๆข่าวนี้อยู่ครับจำได้ลางๆ แสดงว่ามีการเช็คและเจอว่าผิดปกติจริง ๆ ไม่ใช่แค่เอ่อกล่าวหากันลอย
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ศาลชั้นต้นหรือศาลปกครองนะคะ เรื่องนี้มันสำคัญถึงขั้นที่เอ่อศาลฎีกา ซึ่งเป็นศาลสูงสุดแล้วเนี่ย ท่านก็เคยวางแนวทางหรือเขาเรียกว่าบรรทัดฐานเกี่ยวกับเรื่องสวมบัตรประชาชนไว้นานแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีเอ่อสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นู่นเลยค่ะ ศาลฎีกาก็คือวินิจฉัยไว้ชัดเลยว่า การทำแบบเนี้ยมันเป็นการแจ้งความเท็จนะ แล้วก็ผิดกฎหมายแน่นอน
ๆ โหฟังเราก็น่าทึ่งนะครับว่ามันมีมานานขนาดนั้นตั้งแต่ปี สามสิบสาม เลยเหรอครับเนี่ย แสดงว่าช่องโหว่นี้มันมันถูกใช้ประโยชน์มานานมากๆเลยสินะครับ เอาหลักพอเรารู้แล้วว่า เรื่องนี้มีจริง แล้วก็มีมานานคำถามต่อมาก็คือ แล้วแล้วเขาทำกันยังไงล่ะครับ ขบวนการพวกนี้เนี่ยมันต้องซับซ้อนน่าดูเลยนะ ถึงจะหลอกระบบราชการเอาบัตรออกมาได้ แหล่งข้อมูลบอกว่าส่วนใหญ่จะทำกันเป็นเป็นเครือข่ายเลยแหละครับ มีคนเกี่ยวเยอะแยะเลย
มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ที่คนคนเดียวจะทำเรื่องแบบนี้สำเร็จได้คนเดียว จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันเหมือนเป็นเอ่อเครือข่ายที่โยงใยกันหลายส่วนเลยค่ะ องค์ประกอบหลักๆ ที่เขาระบุไว้นะคะ ก็จะมีหนึ่งเลยก็คือตัวชาวต่างด้าวเองที่อยากจะเอ่อสวมสิทธิ์ได้บัตรคนไทยไปเพื่อจะได้สิทธิต่างๆอะค่ะสองก็คือพวกนายหน้า อันนี้เป็นตัวกลางเลยค่ะ คอยประสานงาน จัดหาชื่ออาจจะเป็นชื่อคนตาย หรือคนที่แบบไม่มีตัวตนแล้วจริง ๆ แล้วก็ติดต่อช่องทางนู้นนี้นั้น สาม คือญาติของผู้ตายค่ะ อันเนี้ยบทบาทจะซับซ้อนนิดนึง บางทีอาจจะแค่ให้ข้อมูลไปแบบไม่รู้เรื่อง โดนหลอกใช้ หรือบางทีก็เอ่อรู้เห็นเป็นใจด้วย ได้เงินได้ทองไปอะไรแบบนี้ แล้วก็ส่วนที่ สี่ อันเนี้ยน่ากังวลสุดเลยก็คือเจ้าหน้าที่รัฐบางคนค่ะ ที่อาจจะอืมรับเงินหรือคอยช่วย หรือแค่เอ่อลับตาข้างนึง ไม่ได้ตรวจสอบเข้มงวดเท่าที่ควร
โอ้พอมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาเอี่ยวด้วยนี่ฟังดูน่ากลัวขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะนี่คือคนที่มีหน้าที่ปกป้องระบบแท้ๆ แต่กลับกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาซะเอง มันทำให้เห็นภาพเลยนะว่าทำไมขบวนการแบบนี้มันถึงยังอยู่ได้
ถูกต้องค่ะ นี่คือจุดที่เอ่อเปราะบางที่สุดเลยที่ทำให้เครือข่ายพวกนี้ยังทำได้อยู่ ส่วนวิธีการที่แหล่งข้อมูลอธิบายไว้นะคะ ก็คือพวกเขาจะไปหาเป้าหมายก่อน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นชื่อของคนที่เอ่อเสียชีวิตไปแล้ว แต่ยังไม่ได้แจ้งตายอย่างถูกต้อง หรือยังไม่ได้คัดชื่อออกจากทะเบียนบ้าน หรือบางทีก็เป็นชื่อคนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเฉยๆ แต่ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรนานแล้ว อาจจะหายไปเฉยๆ ย้ายไปอยู่ที่อื่นไม่ได้แจ้งย้ายออกอะไรทำนองนั้นค่ะ พอได้ชื่อมาปุ๊บก็สวมรอยเลย เอาชื่อพวกนี้ไปยื่นขอทำบัตรประชาชนใหม่ อ้างว่าเป็นคนคนนั้น หรือบางทีก็ใช้ชื่อไปขอรับสิทธิต่างๆ ในฐานะคนไทยไปเลย
ฟังดูเหมือนขโมยตัวตนกันเลยนะครับเนี่ยขโมยชีวิตคนคนหนึ่งไปเลย มันก็น่ากลัวอยู่นะครับ แล้วในมุมกฎหมายแล้วครับ การทำแบบนี้มันผิดข้อหาอะไรบ้างครับเนี่ย ดูแล้วไม่น่าจะโดนแค่ข้อหาเดียวนะ
ผิดเยอะเลยค่ะ แล้วก็ซับซ้อนมากด้วย แหล่งข้อมูลอธิบายไว้ค่อนข้างเคลียร์เลยนะคะว่าความผิดมันเกี่ยวพันกับกฎหมายหลายฉบับมากๆเลยค่ะ ลองไล่ดูนะคะ อย่างแรกเลยคือกฎหมายเกี่ยวกับบัตรประชาชนโดยตรงเลยค่ะ ก็คือพระราชบัญญัติบัตรประจำตัวประชาชนพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หรือพรบบัตรเนี่ยแหละค่ะ ในมาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่ง บอกไว้ชัดเลยว่า ถ้าใครไปแจ้งข้อความเท็จ หรือยื่นหลักฐานปลอมให้เจ้าหน้าที่ ตอนไปขอมีบัตร ขอทำบัตรใหม่หรือขอเปลี่ยนบัตรเนี่ย ผิดเต็มๆค่ะ โทษจำคุกนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง ห้า ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท หรืออาจจะโดนทั้งจำทั้งปรับเลยค่ะ
แค่พรบบัตรอย่างเดียวโทษก็หนักแล้วนะครับเนี่ย คุกสูงสุด ห้า ปีเลย
นี่ยังไม่หมดค่ะ ยังมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาพ่วงมาอีกเป็นชุดเลยค่ะ อย่างน้อยๆที่เห็นชัดๆเลยนะคะ ก็จะมีมาตรา สองหกเจ็ด ค่ะ ฐานแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน อันนี้คือการไปโกหกเจ้าหน้าที่ ซึ่งมันอาจจะทำให้คนอื่น หรือเอ่อประชาชนเสียหายได้ แล้วก็มีมาตรา สองหกสี่ กับ สองหกห้า อันนี้เกี่ยวกับการปลอมเอกสารราชการโดยตรงเลย เพราะบัตรประชาชนนี้ถือเป็นเอกสารราชการสำคัญมาก พอปลอมเสร็จแล้วเอาไปใช้ก็ผิดอีกกระทงค่ะ มาตรา สองหกแปด ฐานใช้เอกสารราชการปลอม ซึ่งโทษฐานปลอมเอกสารกับใช้เอกสารปลอมพวกนี้นะคะ ก็มีโทษจำคุกสูงสุด ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
โห โดนหลายชั้นมาก ๆ จริง ๆ ครับ ทั้งกฎหมายบัตรโดยตรง ทั้งกฎหมายอาญาทั่วไปอีก
ยังมีอีกชั้นหนึ่งค่ะ ถ้าถ้าคนทำผิดเป็นชาวต่างด้าว นอกจากจะโดนข้อหาทั้งหมดที่ว่ามาแล้วนะคะ ยังจะผิดตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หรือพรบคนเข้าเมืองเพิ่มไปอีกค่ะ ซึ่งพอรับโทษในไทยตามคำพิพากษาเสร็จแล้ว สุดท้ายก็ต้องถูกเนรเทศส่งตัวกลับประเทศต้นทางด้วยค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่าโทษทางอาญานี่หนักจริง ๆ แล้วก็ครอบคลุมมาก ๆ ด้วย ทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลครับ เขาบอกว่าไม่ใช่แค่คนที่ไปยื่นเรื่องสวมบัตร หรือคนที่ได้บัตรปลอมไปใช้เท่านั้นนะที่ผิด แต่คนอื่น ๆ ที่อยู่ในกระบวนการในเครือข่ายเนี่ยก็ผิดด้วย อันนี้สำคัญเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการมองปัญหานี้เป็นขบวนการหรือเครือข่าย มันถึงสำคัญมากในทางกฎหมาย เพราะกฎหมายไม่ได้เอาผิดแค่ตัวคนที่สวมรอยโดยตรงเท่านั้นนะคะ แต่ยังสาวไปถึงทุกคนเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำผิดครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นนายหน้าที่คอยวิ่งเต้น จัดหาข้อมูลติดต่อประสานงานต่างๆ ญาติของผู้ตายถ้าพิสูจน์ได้ว่ารู้เห็นเป็นใจนะคะ ให้ข้อมูลหรือให้ความยินยอมโดยเจตนาไม่ใช่โดนหลอกเพื่อให้การสวมสิทธิ์มันเกิดขึ้นได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเจ้าหน้าที่รัฐ ที่อาจจะรับสินบน หรือให้ความช่วยเหลือสนับสนุนหรือแม้แต่แค่เออละเว้นไม่ทำหน้าที่ปล่อยปละละเลย ให้มันทำผิดสำเร็จไปได้อะค่ะ
แล้วในทางกฎหมายคนกลุ่มนี้จะถูกจัดอยู่ในสถานะไหนครับ เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดหรือหรืออะไรครับ
ค่ะ ตามหลักกฎหมายอาญานะคะ บุคคลเหล่านี้จะถูกพิจารณาตามบทบาทค่ะ ถ้าได้ร่วมวางแผน ลงมือทำผิดด้วยกันเลย ก็จะถือเป็นตัวการร่วม อันนี้คือรับโทษเหมือนคนทำผิดเองเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ลงมือเอง แต่ให้ความช่วยเหลือ หรือให้ความสะดวก ไม่ว่าจะก่อนทำผิด หรือตอนกำลังทำผิด ก็จะถือเป็นผู้สนับสนุนค่ะ ซึ่งโทษก็จะลดหลั่นลงมาหน่อยตามกฎหมาย แต่ก็ยังถือว่าผิดอยู่ดีค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือไม่ว่าบทบาทไหน ถ้ามีส่วนทำให้เรื่องผิดกฎหมายนี้มันเกิดขึ้นได้ ก็ต้องรับผิดตามกฎหมายไปตามส่วน
และที่ต้องเน้นเป็นพิเศษเลยคือกรณีเจ้าหน้าที่รัฐค่ะ นอกจากจะผิดฐานเป็นตัวการร่วมหรือผู้สนับสนุนเหมือนคนอื่น ๆ แล้วนะคะ ยังอาจจะโดนข้อหาที่ร้ายแรงกว่านั้นอีกค่ะ คือความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือโดยทุจริต อันนี้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เลยค่ะ ซึ่งโทษสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ทำผิดมาตรานี้นะคะ หนักมากๆค่ะ จำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลยค่ะ
โอ้โห คุกสูงสุด สิบ ปีสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐ นี่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดมาก ๆ เลยนะครับว่า รัฐมองว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ที่ไปเอี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยยอมรับไม่ได้เด็ดขาด แล้วก็ร้ายแรงมาก ๆ ซึ่งก็นำเรามาสู่คำถามสำคัญต่อมาครับ ในแหล่งข้อมูลใช้คำแรงมากเลยนะว่า การทำแบบนี้เป็นการบ่อนทำลายชาติ ทำไมทำไมถึงใช้คำที่ดูใหญ่โตขนาดนั้นเลยครับ การสวมบัตรประชาชนเนี่ยมันส่งผลกระทบในภาพรวมที่มันเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ คำว่าบ่อนทำลายชาติอาจจะฟังดู แรงนะคะ แต่ถ้าเราลองดูผลกระทบในวงกว้างๆ อย่างที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ให้เห็น เราจะเริ่มเข้าใจค่ะว่าทำไมถึงใช้คำนี้ ผลกระทบหลักๆ ที่ตามมาจากการสวมบัตรประชาชนนะนะคะ มันไปไกลกว่าแค่เรื่องเอกสารปลอมใบเดียวนะคะ อย่างแรกเลย ชัดสุดคือการบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของระบบทะเบียนราษฎรค่ะ ระบบนี้มันเหมือนฐานข้อมูลหลักเลยนะที่รัฐใช้ยืนยันตัวตนพลเมือง ถ้าข้อมูลในระบบนี้มันมันปนเปื้อน มีข้อมูลผิดๆ มีชื่อคนตายปนอยู่ มีคนเดียวแต่มีหลายชื่อ หรือมีต่างด้าวมาสวมเป็นคนไทย ความน่าเชื่อถือของระบบทั้งหมดมันก็ พังทลายลงได้เลยค่ะ ซึ่งมันกระทบตรงๆเลยนะกับการบริหารจัดการของรัฐ การวางแผนนโยบายต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญคือกระทบความมั่นใจในการทำธุรกรรมการยืนยันตัวตนในชีวิตประจำวันของทุกคนเลยค่ะ ผลกระทบที่ สอง คือกระทบความมั่นคงของประเทศโดยตรงค่ะ เพราะระบบทะเบียนราษฎร ซึ่งมันควรจะเป็นด่านแรกในการระบุตัวตน มันไม่น่าเชื่อถือแล้วเนี่ย การตรวจสอบประวัติคนก็จะยากขึ้นเยอะเลย เราจะไม่แน่ใจเลยว่า คนที่ถือบัตรอยู่ตรงหน้าเราเนี่ย คือใครกันแน่ มาจากไหน มีประวัติยังไง มันกลายเป็นช่องโหว่ใหญ่เลยค่ะ ที่ผู้ไม่ประสงค์ดีหรือพวกอาชญากรข้ามชาติ อาจจะใช้เป็นเป็นเครื่องมือแฝงตัวเข้ามาในประเทศ หรือใช้บัตรที่ได้มาแบบผิดๆเนี่ย ไปก่อคดีร้ายแรงอื่น ๆ ได้อีก เช่น ค้ายา ค้ามนุษย์ ฟอกเงิน หรือแม้แต่เอ่อก่อการร้าย ซึ่งทั้งหมดนี้มันคือภัยความมั่นคงของชาติจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ผลกระทบสุดท้ายคือ การเข้าถึงสิทธิและทรัพยากรของชาติโดยไม่ชอบค่ะ บัตรประชาชนไทยมันไม่ใช่แค่พลาสติกนะ แต่มันคือกุญแจเลยค่ะ กุญแจเข้าถึงสิทธิสวัสดิการมากมายที่รัฐให้คนไทย ไม่ว่าจะเป็นสิทธิรักษาพยาบาล บัตรทอง สามสิบ บาท การศึกษาฟรี สิทธิทำงาน การซื้อที่ดิน สิทธิประโยชน์สังคมต่างๆ หรือแม้แต่สิทธิทางการเมืองอย่างการเลือกตั้ง การที่คนต่างด้าวสวมสิทธิ์ได้บัตรไป ก็เท่ากับว่าเขาเข้ามาเอ่อแย่งชิง หรือได้รับสิทธิทรัพยากรพวกนี้ไปแบบไม่ถูกต้อง ซึ่งมันควรจะเป็นของคนไทยเท่านั้น มันกระทบความยุติธรรม การจัดสรรทรัพยากรของประเทศด้วยค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องปลอมเอกสารส่วนตัว แต่มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลย เป็นเหมือนเอ่อเนื้อร้ายเลยนะ ที่มันกัดกร่อนโครงสร้างสำคัญของประเทศ ทั้งระบบข้อมูล ความมั่นคง ความยุติธรรมในการเข้าถึงสิทธิ มันทำให้เข้าใจเลยครับว่าทำไมถึงมองว่าเป็นการบ่อนทำลายชาติ
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นแหล่งข้อมูลถึงสรุปแล้วก็ย้ำหนักแน่นเลยนะคะว่า นี่คือการทำผิดที่ร้ายแรงมากๆ และทุกคนที่ทำผิดไม่ว่าจะเป็นคนสวมสิทธิ์เอง หรือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในขบวนการเป็นตัวการหรือผู้สนับสนุนก็ตาม จะต้องได้รับโทษตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดเข้มงวด โดยไม่มีข้อยกเว้นเลยค่ะ เพื่อเป็นการป้องปรามไม่ให้ใครกล้าทำอีก แล้วก็เพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย แล้วก็ปกป้องความน่าเชื่อถือของระบบทะเบียนราษฎร ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของประเทศเอาไว้ค่ะ
เป็นเรื่องที่ฟังแล้วก็น่ากังวลจริง ๆ นะครับ การที่รู้ว่าระบบที่เราต้องใช้อยู่ทุกวัน มันมีช่องโหว่ร้ายแรงแบบนี้ได้เนี่ย มันทำให้ต้องย้อนกลับมานึกถึงคำถามที่แหล่งข้อมูลเขาทิ้งท้ายไว้นะครับ ได้น่าสนใจแล้วก็จี้ใจดำมากๆเลย ที่เขาถามว่ามีคำถามที่ชวนให้สงสัยว่า จริง ๆ แล้วคนที่ถือบัตรประชาชนของคนไทย แท้จริงแล้ว คุณเป็นใคร มันเป็นคำถามที่ทำให้เราอดคิดตามไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นคำถามที่สะท้อนถึงความไม่แน่นอน แล้วก็อาจจะนำไปสู่ความเอ่อความระแวงได้เหมือนกันนะคะ เมื่อรากฐานความไว้วางใจในระบบยืนยันตัวตนมันมันสั่นคลอนลงแบบนี้
เอาละครับ วันนี้เราก็ได้ลองมาคุยกัน ลงรายละเอียดเรื่องอาชญากรรมสวมบัตรคนตายจากข้อมูลของเพจทนายคู่คิดกันพอสมควรเลยนะครับ สรุปได้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือ แต่เป็นอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจริง มีคดีจริงแล้วก็มีมานานแล้วด้วย มันเป็นขบวนการที่ซับซ้อน มีคนเกี่ยวข้องหลายฝ่าย ตั้งแต่ต่างด้าว นายหน้า ญาติคนตาย ไปจนถึงเจ้าหน้าที่รัฐบางคน การกระทำแบบนี้ผิดกฎหมายร้ายแรงหลายข้อหา โทษหนัก แล้วก็ที่สำคัญคือ ส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อความน่าเชื่อถือของระบบทะเบียนราษฎร ซึ่งเป็นฐานข้อมูลสำคัญของประเทศ แล้วก็กระทบไปถึงความมั่นคงของชาติโดยรวมด้วย
ค่ะ ประเด็นสำคัญที่เราเห็นวันนี้เลยคือความน่าเชื่อถือของเอกสารราชการ โดยเฉพาะบัตรประชาชนเนี่ยมันเป็นหัวใจหลักเลยนะคะ ของการยืนยันตัวตนในสังคมปัจจุบัน เราใช้มันแทบทุกอย่างเลยตั้งแต่เรื่องง่ายๆ อย่างเปิดบัญชีธนาคาร ติดต่อราชการ สมัครงาน ไปจนถึงการเข้าถึงสิทธิต่างๆ ที่เราควรจะได้ การมีช่องโหว่ที่ทำให้คนอื่นมาสวมรอยเป็นเราได้ หรือสวมรอยเป็นคนอื่นในระบบได้เนี่ย มันก็เลยส่งผลกระทบต่อความมั่นใจความปลอดภัยของทุกคนในสังคมอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะชวนให้ลองเก็บไปคิดกันต่อนะครับ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่า บัตรประชาชนซึ่งมันเหมือนเป็นกุญแจดอกสำคัญในการใช้ชีวิต การเข้าถึงบริการต่างๆ ในสังคมยุคนี้ โดยเฉพาะยุคดิจิตอลเนี่ย มันยังมีช่องโหว่ที่ถูกเอาไปใช้ก่ออาชญากรรมร้ายแรงที่กระทบความมั่นคงของชาติได้ คำถามคือ แล้วมันจะมีช่องโหว่อื่นๆอีกไหมครับ ในระบบอื่นๆ ที่เราต้องพึ่งพาอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นระบบการเงิน ระบบข้อมูลสุขภาพ หรือระบบอื่น ๆ ที่สำคัญสำคัญ แล้วในฐานะคนคนหนึ่งในสังคม เราจะช่วยกันคิด หรือมีแนวทางอย่างไงได้บ้าง ที่จะช่วยกันอุดช่องโหว่เสริมสร้างความแข็งแกร่ง ความปลอดภัยให้ระบบพื้นฐานเหล่านี้ เพื่อให้เราใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างมั่นใจมากขึ้นในอนาคตล่ะครับ
เป็นคำถามที่ท้าทายนะคะ แล้วก็เป็นคำถามที่จำเป็นมาก ๆ ที่เราต้องช่วยกันคิดหาคำตอบค่ะ เพราะความมั่นคง ปลอดภัย ความน่าเชื่อถือของระบบพื้นฐานพวกนี้ คือเสาหลักที่ค้ำจุนสังคมที่เราอยู่ร่วมกันไว้นั่นเองค่ะ